น่ารักเกินต้าน น้องกวิน ร่วมปาร์ตี้วันเกิด น้องมาริน มิวนิษฐา ในวันนี้ทางทีมงานจะพาทุกท่านไปชมภาพความน่ารักของครอบครัวมิวนิษฐา นักแสดงสาวชื่อดังและไฮโซเซน ที่ล่าสุดได้จัดปาร์ตี้วันเกิดให้กับลูกสาวและภรรยาในวันเดียวกัน เนื่องจากวันเกิดของทั้งคู่เป็นวันเกิดที่ไม่ห่างกันกี่วัน แต่แน่นอนว่าบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสุขตกแต่งในธีมท้องทะเล โดยงานนี้น้องมารินแต่งตัวในธีมปลาหมึก น้อยความน่ารักเต็มสิบไม่มีหักเลยค่ะ และต้องบอกว่าแนวทางการเลือกชุดคงจะเป็นฝีมือของคุณแม่คนสวยนั่นเอง ส่วนในเรื่องของไอเดียในการจัดงานนี้ต้องยกเครดิตให้กับไฮโซเซนสามีสุดที่รักที่เป็นคนคิดริเริ่มขึ้นมาแน่นอน ว่าบรรยากาศภายในงานก็มีเพื่อนคนสนิทมาร่วมงานกันอย่างชื่นมื่น รวมถึงไฮโซกรและคุณศรีริต้าก็ได้พาลูกชายสุดที่รักอย่างน้องกวินมาร่วมงานนี้ด้วย ไปชมภาพกันได้เลยค่ะ